ความหมายของไสยศาสตร์ที่ผิดเพี้ยนไปในประเทศไทย ในสมัยอยุธยาผู้คนคิดว่าไสยศาสตร์หรือไสยเวทเป็นส่วนหนึ่งของพระพุทธศาสนาจึงมีสำนึกถึงระบบความเชื่อของตัวว่ามีเพียงหนึ่งเดียวเรียกว่าพระศาสนาที่มีทั้งผีและเทวดาอยู่ฝูงใหญ่แต่ไม่ได้คิดว่าผีและเทวดาเหล่านั้นเป็นสิ่งแปลกปลอมไปจากพระศาสนา ครั้นในสมัยรัตนโกสินทร์ได้มีการตื่นตัวตีความพระศาสนากันใหม่ให้แยกพุทธออกจากไสย พุทธที่ไม่มีไสยจึงเป็นพัฒนาการหลังสุดของพระศาสนาในเมืองไทย นี้เป็นส่วนหนึ่งของบทความในหนังสือของอาจารย์นิธิเอียวศรีวงศ์อาจารย์ด้านประวัติศาสตร์ไทย ไสยศาสตร์ถือว่าเป็นศาสตร์ที่มีอายุเก่าแก่ที่สุดในประเทศไทยในบรรดาศาสตร์ทั้งหลายเป็นสิ่งที่มีความเป็นมาที่ยาวนานที่สุดศาสตร์หนึ่ง ความเป็นมาของความรู้สายนี้นั้นยังเป็นที่ถกเถียงกันมาตลอดว่าเป็นสิ่งที่น่าเชื่อถือหรือเป็นสิ่งที่หลอกลวงนำไปสู่ความงมงาย ความชัดเจนของศาสตร์แขนงนี้ในสังคมไทยซึ่งเป็นสังคมที่วิทยาการสมัยใหม่กำลังเจริญรุ่งเรืองไสยศาสตร์ถูกด้อยค่าให้คนมองว่าเป็นรากเหง้าของความหลงงมงายอันทำให้ประชาชนหลงเชื่อในสิ่งที่ไร้เหตุผล ในประเทศไทยมีความพยายามอธิบายที่มาของไสยศาสตร์ซึ่งส่วนใหญ่อาศัยการวิเคราะห์ศัพท์จากภาษาบาลีที่พบกันบ่อยมักมีการให้อธิบายว่าคำว่าไสยมาจากคำว่าเสยในภาษาบาลีซึ่งแปลว่าประเสริฐจึงทำให้แปลว่าไสยศาสตร์ว่าเป็นศาสตร์อันประเสริฐ กระนั้นก็มิได้อธิบายที่มาของศัพท์นี้ว่ามีรากศัพท์มาจากภาษาสันสกฤตเช่นกัน ดร.นายแพทย์มโนเมตานันโทลวณิชที่ปรึกษาพิเศษในเลขาธิการใหญ่องค์การสมัชชาศาสนาเพื่อสันติแห่งโลก WCPR บอกว่าเหตุผลสำคัญที่ทำให้การตีความของคำว่าไสยศาสตร์ตามทฤษฎีทั้งสองประการข้างต้นนี้มิได้มีความสัมพันธ์กับหลักฐานทางประวัติศาสตร์วัฒนธรรมของอินเดียและไทยเลย หากพิจารณาด้วยเหตุผลทางไวยากรณ์สันสกฤตและข้อมูลที่ได้รับจากการศึกษาประวัติศาสตร์โบราณคดีและวรรณกรรมสามารถสรุปได้ว่า คำว่าไสยศาสตร์เป็นคำศัพท์ที่รากมาจากภาษาสันสกฤตโดยตรงคือเป็นคำสมาสศาสตร์หมายถึงแขนงหนึ่งของความรู้และไสย มาจากสวัตซึ่งเป็นศัพท์ภาษาสันสกฤตที่เกิดจากการพฤษราจากคำว่าศิวะ โดยที่สะอีถูกพฤษให้เป็นสะไอและวอแปลงสภาพเป็นยอ ซึ่งเป็นปรากฏการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นได้ง่ายตามหลักของภาษาศาสตร์เพราะทั้งวอและยอนั้นเป็นพยัญชนะกึ่งสระซึ่งมีฐานกรเดียวกันเสียงวอจึงกลายเป็นยอได้อย่างง่ายดาย ในขณะเดียวกันสอกลายเป็นสอซึ่งเป็นปรากฏการณ์ทางเสียงที่เกิดขึ้นได้ง่ายในภาษาไทยเนื่องจากสอสอและสอนั้นต่างออกเสียงเหมือนกันคือสอแทนได้ทั้งหมด ไสยศาสตร์เป็นคำศัพท์ในภาษาไทยซึ่งมีรากเดิมจากภาษาสันสกฤตจากศัพท์ของคำสมาสว่าไสยศาสตร์อ่านว่าไฉวชาตระ ซึ่งแปลว่าศาสตร์ที่เนื่องด้วยจากพระศิวะหรือศาสตร์ที่มาจากพระศิวะดร.นายแพทย์มโนกล่าวสรุป พร้อมกันนี้ดร.นายแพทย์มโนยังบอกด้วยว่าลำพังการวิเคราะห์ศัพท์ให้ถูกต้องตามหลักวิชาไวยากรณ์สันสกฤตมิได้หมายความว่า สิ่งที่คนไทยมองเห็นว่าเรื่องไสยศาสตร์อันเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการใช้เวทมนต์องค์การและพิธีกรรมต่างๆนั้นจะเป็นสิ่งที่ตรงกับความเชื่อในอินเดียซึ่งถือว่าเป็นความรู้ที่มาจากพระศิวะจริงเพราะความเชื่อและวัฒนธรรมประเพณีที่เกิดขึ้นในประเทศหนึ่งที่มีความแตกต่างทางค่านิยมดั้งเดิมของตนเองนั้นจะยังคงรักษาความดั้งเดิมไว้ได้เหมือนเมื่อครั้งอยู่ในประเทศต้นกำเนิดทั้งหมดนั้นคงเป็นไปได้ยาก นอกจากนี้แล้วความเชื่อในความศักดิ์สิทธิ์ของภาษาสันสกฤตเป็นมูลเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดศาสตร์ที่ต่อมารู้จักกันในหมู่คนไทยว่าไสยศาสตร์ แต่เนื่องจากพิธีกรรมที่ถูกจำกัดให้อยู่ในหมู่พราหมณ์และการปฏิบัติกับคนต่างวรรณะในเชิงดูถูกและรังเกียจเดียดฉันท์คัมภีร์ของศาสตร์ที่เนื่องด้วยพระศิวะเหล่านี้ต่อมาภายหลังจึงสูญหายไปและต่อมาเมื่อพระพุทธศาสนาฝ่ายเถรวาทได้รับความนิยมมากยิ่งขึ้นคัมภีร์ภาษาบาลีจึงได้รับการปฏิบัติด้วยความเคารพในความศักดิ์สิทธิ์ในรูปแบบเดียวกันและการใช้คัมภีร์บาลีของเถรวาทแทนสันสกฤตจึงเกิดขึ้นและเป็นที่แพร่หลายในเขมรและไทยในขณะที่สัญลักษณ์และศัพท์ต่างๆที่เคยใช้กันมาอย่างคุ้นเคยจากสันสกฤตและศาสตร์ของพราหมณ์สายสวะยังได้รับการยกย่องนับถือเรื่อยมาจนถึงปัจจุบันเกิดการผสมผสานเป็นไสยศาสตร์แบบไทยซึ่งแตกต่างไปจากไสยศาสตร์แบบเขมรและอินเดียประเทศต้นตำรับอย่างสิ้นเชิง ในที่สุดไสยศาสตร์ได้เข้ามาผสมผสานกับความเชื่อเรื่องผีของบรรพบุรุษไทยอย่างกลมกลืนในลักษณะพิเศษ ไสยศาสตร์นั้นไม่ใช่เรื่องไม่มีเหตุมีผลแต่เป็นเรื่องของการใช้อำนาจของบางสิ่งซึ่งมีระบบของเหตุผลหลักการแหล่งของอำนาจหรือความศักดิ์สิทธิ์อุปกรณ์และกระบวนการต่างๆอันมีขั้นตอนเพื่อให้ได้มาซึ่งวัตถุประสงค์ที่ผู้ประกอบพิธีตั้งความปรารถนาไว้ ปัจจัยต่างๆของพิธีกรรมทางไสยศาสตร์นั้นมีศูนย์กลางอยู่ที่ผู้ประกอบพิธีมิใช่เกิดขึ้นลอยๆโดยผู้ที่ประกอบพิธีนั้นเป็นผู้ที่มีอำนาจสูงสุดสามารถบงการให้เกิดสิ่งต่างๆซึ่งอยู่นอกกรอบของเหตุผลของสามัญสำนึกของสามัญชนจะคาดหวังได้ พิธีกรรมทางไสยศาสตร์นั้นจะบรรลุผลได้ก็ต่อเมื่อเงื่อนไขของพิธีกรรมทั้งหมดได้บรรลุสิ่งนี้อาจเรียกได้ว่าเป็นการควบคุมคุณภาพของผู้ประกอบพิธีกรรมตั้งแต่เริ่มต้นจนจบโดยมีการแบ่งแยกที่ชัดเจนระหว่างผู้ประกอบพิธีคนในและผู้อื่นที่เข้าร่วมพิธีคนนอกยิ่งพิธีกรรมที่มีความศักดิ์สิทธิ์เท่าใดช่องว่างและเงื่อนไขที่แบ่งแยกระหว่างคนในและคนนอกยิ่งชัดเจนยิ่งขึ้นเท่านั้นพร้อมกันนั้นคือความลึกลับที่คนในเท่านั้นที่มีสิทธิ์ที่จะเข้าใจส่วนคนนอกเป็นพวกที่ไม่มีสิทธิ์จะเรียนรู้สาระของพิธีกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นนั้นเลย ปัจจัยที่สำคัญที่สุดของไสยศาสตร์คือการร่ายมนต์หรือคาถาของผู้ประกอบพิธีซึ่งเป็นกิจกรรมที่ต้องกระทำให้ได้จังหวะที่พอเหมาะพอดีกับขั้นตอนต่างๆตลอดพิธีกรรม แนวคิดในเรื่องการสาธยายมนต์นี้คือความเชื่อที่ว่าอักขระนั้นเป็นสิ่งที่ไม่มีวันสูญสลาย และมนต์ต่างๆที่ผู้ประกอบพิธีได้เปล่งออกจากปากของตนแล้วถือว่ามีความศักดิ์สิทธิ์สามารถยังให้เกิดการเปลี่ยนแปลงต่างๆเกิดขึ้นได้ตรงตามวัตถุประสงค์และหากเปล่งออกมาผิด ผลกระทบก็จะกลับเป็นวิบากแก่ผู้สาธยายนั้นเอง นั่นหมายถึงความเป็นมงคลต่างๆจะกลายเป็นอัปมงคลโชคจะกลายเป็นเคราะห์และอำนาจที่ถูกใช้ไปเพื่อประทุษร้ายผู้อื่นอำนาจนั้นก็จะย้อนกลับมาประทุษร้ายผู้ไร้เวทและผู้ที่เกี่ยวข้องทุกคน มุมมองด้านประวัติศาสตร์นิธิเอียวศรีวงศ์ได้ให้ความเห็นไว้ว่า แต่เดิมนั้นพุทธกับไสยในไทยนั้นเป็นของคู่กันและคนสมัยก่อนนั้นบูชาพระเทพกรรม ซึ่งก็คือพระอิศวรเป็นตัวแทนของกรรมหรือการกระทำ โดยมีปรากฏหลักฐานในจารึกฐานพระอิศวรสำริดเมืองกำแพงเพชรที่สร้างขึ้นในพุทธศักราช 2053 หรือในสมัยอยุธยาตอนกลางโดยมีข้อความจารึกไว้ว่า และช่วยเลิกพระศาสนาพุทธศาสตร์และไสยศาสตร์และพระเทพกรรมมิให้หม่นให้หมองให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน แปลให้เข้าใจง่ายๆ คือให้ทำนุบำรุงทั้งสามศาสนาทั้งพุทธพราหมณ์ไสยศาสตร์ และพระเทพกรรม คือพระอิศวรที่เป็นตัวแทนของผีนั่นเอง ในสมัยก่อนนั้นไสยเป็นศาสนาอยู่คู่กับพุทธศาสนาและเกื้อกูลกัน ดังนั้นความหมายจริงของไสยจึงควรจะเป็นสวนิกายของผู้บูชาพระศิวะ และไม่ใช่แค่ศาสตร์เหมือนที่เข้าใจกันไปในทุกวันนี้แต่เป็นศาสนาและมีพิธีกรรมที่หลอมรวมไปกับพุทธอย่างในทุกวันนี้ เพราะแต่เดิมพุทธนั้นไม่มีหลักในการปฏิบัติหรือประเพณีพิธีกรรมเกี่ยวกับศาสนาที่ชัดเจน เพื่อมาใช้กับคนที่นับถือ ที่พระพุทธเจ้าบัญญัติไว้มีเพียงแค่แนวทางปฏิบัติของสงฆ์และแนวทางที่ฆราวาสปฏิบัติกับพระสงฆ์ส่วนใหญ่เป็นแค่แนวทางปฏิบัติธรรมและศึกษาธรรม ศาสนาพุทธจึงได้ใช้พิธีกรรมความเชื่อตามชนชาติต่างๆ ในการจัดพิธีกรรมได้ อย่างที่เห็นในหลายวัฒนธรรมทั้งในจีนไทยอินเดียและหลายๆ ชาติ ที่นับถือพุทธที่มีพิธีกรรมในการจัดการศพ และการดำเนินชีวิตแตกต่างกัน ซึ่งพระพุทธเจ้าก็ได้ดำเนินแนวทางนั้น ให้เห็นเป็นตัวอย่างเช่น การจัดพิธีศพเมื่อปรินิพพานก็ได้ให้ทำตามแบบกษัตริย์ตามประเพณีพราหมณ์ ดังนั้นถ้าจะถามว่าพุทธแท้คืออะไรก็คงสรุปได้แค่ว่าคือพุทธวจนะ หลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเพียงเท่านั้น ส่วนชาดกหรือการตีความของนักบวชในศาสนาพุทธที่ไปตั้งลัทธิทั้งเถรวาทมหายานวัชรยาน หรือนิกายเซนนั้นเป็นแค่ผู้นับถือศรัทธาผู้ศึกษาจะมาอ้างว่าความเชื่อตัวเองถูกต้องเป็นพุทธของแท้ก็คงจะไม่ได้มันเป็นความหลงสำคัญตัวเองผิดไปทั้งนั้น
ขอบคุณทุกท่านที่รับชม อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆนะคะ